ระหว่างกินข้าวนะคะ ก็จับเด็กขังไว้นะคะ คุณเชียงใหม่ <laughs> จ้าเอ๋ ตัวยังไม่เต็มที่นะคะก็ยังหลวมๆอยู่นะคะ พื้นที่นั่ง จ้าเอ๋ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกดีกว่า วันนี้บ้านยังรกมากเลยนะคะ ตื่นมายังไม่ได้จัดเลยค่ะ นี่ให้น้องนอนเล่น เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวก่อนนะคะ มาทักทายทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ